ประเทศนี้บอกแล้วแม่งน่าสงสารน่ะ ทำไมคนแม่งวุฒิภาวะแม่งไม่มีแล้ว นะเลยเสือกอยากมาทำงานเพื่อสังคม ไอ้พวกสสส้นตีนนี่ก็เหมือนกัน ยิ่งไอ้ที่ผ่านกฎหมายไม่เก็บ อะไรนะดอกเบี้ยไม่ไม่มีเบี้ยปรับเนี่ย คือมึงแม่งบริหารงบประมาณแผ่นดินได้เหี้ยมากเลย นะกูถามนี่มึงปล่อยเงินกู้เนี่ยแล้วมึงไม่มีเบี้ยปรับไม่มีดอกเบี้ยสิครับ เป็นเงินมึงมึงจะทำไหมล่ะอันนี้มึงเงินหลวงไงสัตว์จะเจ๊งก็ชิบหายไงก็เอางบประมาณไปโปะ วันนั้นผมเห็นเนี่ยนะดอกเตอร์สมคิดทะเลาะกับไอ้พรรคประชาธิปัตย์ ใช่ไหม ผมโคตรถูกใจนะดอกเตอร์สมคิดพูดถูกนะ ไอ้พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีอะไรหรอก ประกันรายได้ ก็มีแค่นี้แหละ มันเป็นโครงการที่ดีนะ แต่มันห่วย คือมันใช้สมองน้อยไปนิดนึง คือคนจนไม่มีรายได้ ก็มีการประกันรายได้ให้คนจน มันก็ดีสำหรับคนจนนะ แต่มันไม่ทำให้คนจนรวยขึ้น แล้วมันก็เป็นภาระต่องบประมาณแผ่นดิน ก็เหมือนกับโครงการบัตรอัปรีประชารัฐนี่เหมือนกันนะ เป็นโครงการที่ดีนะ แต่ปัญญาอ่อนนะ นะ เพราะมันไม่ทำให้คนหายจน แต่มันเป็นภาระงบประมาณมหาศาลนะ นะ คือเอาเงินให้คนจนมันดีอยู่แล้วครับ มันดีคนจนแล้ว แต่ปัญหาคือจะเอาเงินมาจากไหน แล้วมันแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่า คนจนได้ประโยชน์ผมก็ดีใจด้วยแล้ว แต่ว่ามันจะดีใจได้นานขนาดไหน นะครับ ก็เหมือนกับคนหิวข้าว คุณก็เอายื่น ข้าวให้กิน แต่ไม่หางานให้เขาทำ ไม่หา สอนให้เขาทำอาชีพใช่ไหม มีคนนั่งอยู่ริมคลอง นะครับ รอความตาย นะครับคนหนึ่ง เลือกที่จะยื่นเบ็ดตกปลาให้เอาให้ตกปลามา เป็นอาหารนะ อีกคนหนึ่ง ตกปลามาให้ อีกคนหนึ่งตกปลาได้แล้วไปย่างมาให้ด้วย นะ คุณว่าวิธีการแบบไหนที่จะ ช่วยให้คนมีชีวิตต่อไปได้อย่างยาวๆระหว่างกับการ ส่งเบ็ดให้และสอนให้ตกปลา กับอีกคนหนึ่งตกปลาแล้วปรุงอาหารมาให้ ใช่ไหม ถึงบอกประเทศนี้แม่งไอ้เหี้ย โคตรน่าสงสาร ชนชั้นปกครองแม่งทำให้ประชาชนอ่อนแอลงอ่อนแอลง ไม่ทำให้ประชาชนพึ่งพาตัวเองได้ แต่ละนโยบายที่ออกมาเนี่ย แม่งโคตรขี้คอกกระจอกงอกง่อย ตั้งแต่กองทุนยืดกู้ยืมเพื่อการศึกษา ก็ชื่อมันก็บอกแล้วว่ากองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาใช่ไหม กู้ก็ต้องคืนดิ เงินกู้ก็ต้องมีดอกเบี้ยดิ คนที่ไม่มีวินัยในการผิดนัดชำระก็ต้องเสียค่าปรับมันก็ถูกต้องอยู่แล้วนี่หว่าแต่นี่มึงไปยกเลิกหมดไอ้ชิบหาย มึงก็ไปเงินกองทุนแจกเพื่อการศึกษาไปเลยแล้วใครมันจะหาเงินมาใช้หนี้ แล้วเมื่อมีคนกู้แล้วไม่มีคนใช้ <coughs> ท้ายสุดกองทุนก็ต้องหมด พอกองทุนหมดแล้วยังไงอะครับ มึงก็มาเปลืองภาษีกูอีกอะ เห็นไหม ผมเลยนักการเมืองไทยนี่แม่งจังไรจริงๆเลย คิดอะไรแต่ละเรื่องนี่แม่งสมองแม่งสั้นดีนะ มึงไม่ได้คิดอะไรไม่ได้มองอะไรไกลๆเลย ขนาดกูไปป่วยนี่แม่งกูอยาก กูอยากจะลุกมาไลฟ์สดด่าแต่วันนั้นแล้วนะแต่กูลุกไม่ไหว กูเลยเก็บความแค้นมาจนถึงวันนี้ วันนี้พอกูพูดไหวกูทนไม่ไหวแล้ว ต้องลุกขึ้นมาด่าหน่อย <coughs> ผมว่าถ้าเกิดว่าจะ มีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ แล้วไม่มีการคิดดอกเบี้ย แล้วไม่มีบทลงโทษนะครับ ผมว่ากองทุนนี้จะเป็นกองทุนที่ล้มเหลวทันทีเลยนะ การมีดอกเบี้ยเนี่ยครับ ก็เพื่อให้ผู้คน ชำระ ตาม เวลา นะครับ นะเพราะว่า มันจะได้ไม่ดอกเบี้ยมันจะได้ไม่งอกใช่ไหมครับแล้วอย่างน้อยนะครับ คนกู้ยืมจะได้รู้ว่าเฮ้ย วันนี้คุณมีภาระนะที่จะต้องผ่อนชำระนะ แล้วมันก็มีดอกเบี้ยด้วย แต่ถ้ากู้ยืมไปแล้ว ไม่มีเบี้ยปรับ ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย แล้วผมจะใช้คืนทำไม ผมก็ไม่ผ่อนคืนไง กู้มาเรียนจบแล้วก็ไม่ผ่อนไม่ชำระ ไม่ต้องสนใจมันเลยใช่ไหมครับ แต่ผมว่าเป็นแนวคิดที่บ้องตื้นนะ คือไอ้พวกนี้นะครับ มันเลยสร้างวินัยที่เลวๆทางการเงิน นะครับ ที่มันคือมันเป็นเงินจากภาษีนะไอ้เงินกองทุนนี้มันมาจากภาษีประชาชน นะครับ ยกเลิกดอกเบี้ยยกเลิกไม่ได้ครับเพราะดอกเบี้ยไม่ได้เยอะเลยครับ ร้อยละหนึ่งเนี่ยมันจะเยอะอะไร นะ ใช่ไหมครับดังนั้นเมื่อกู้แล้วโอเคก็มีภาระดอกเบี้ยแต่ดอกเบี้ยก็แค่ร้อยละหนึ่ง ใช่ไหมมันถูกจะตาย นะครับก็แค่ผ่อนมันตามระยะเวลาที่กำหนดแล้วก็มีเบี้ยปรับกรณีที่ไม่ผ่อนชำระตามกำหนด นะเพื่อจะให้มีวินัยนะครับ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าจะยกเลิกเพื่ออะไร นะ นี่คือความอับปรีจังไรทางความคิดนะครับ นะเงินจำนวนนี้มันควรจะเป็นประโยชน์แก่รุ่นน้องรุ่นหลังๆเงินดอกเบี้ยนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ มันแทบจะตามไม่ทันกับภาวะเงินเฟ้อซะด้วยนะครับนะ นะครับนะ ใช่ไหมครับ ดังนั้นการมีดอกเบี้ยมันจะทำให้กองทุนนี้ งอกขึ้นมา ให้อย่างน้อยก็แข่งกับภาวะเงินเฟ้อ แล้วก็สามารถที่จะปล่อยกู้ให้กับนักเรียนได้มากขึ้น ให้มีคนได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้น นะครับถ้าคุณบอกว่า ต่อไปนี้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแล้วก็ไม่มีเบี้ยปรับ นะครับคนก็ไม่ผ่อนชำระขึ้นมาจะทำยังไง ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้างั้นก็ ให้แม่งเรียนฟรีไปเลย ใครเป็นนักเรียนก็เรียนฟรีเลย รัฐบาลก็แจกเงินไปเลยเพราะยังไงก็ไม่ต้องผ่อนนี่ มีต้องมีดอกเบี้ยไม่มีเบี้ยปรับด้วยนะครับ ถึงบอกว่าความคิดแม่งโคตรจังไรนะคนพวกนี้นะไม่น่าเชื่อนะมันขึ้นมาเป็นตัวแทนประชาชนได้ไง นะ นะ แต่มันไม่ใช่เงินพ่อเงินแม่มันเหรอ นะ แล้วลองคิดดูนะว่า เงินเนี้ยนะครับ เขากู้เพื่อไปลงทุนกับการศึกษาเขาเอง และเรียนจบแล้วเนี่ยครับ มันก็น่าจะมีปัญญานะครับ ที่จะผ่อนชำระ นะครับเงินที่กู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ย ถ้าเรียนจบแล้วไม่มีปัญญาผ่อนชำระมึงจะเรียนไปทำสากกระเบืออะไรวะ จริงไหม ถ้าเรียนจบแล้วหางานทำไม่ได้มึงจะเรียนไปทำไม ไปเป็นวัวเป็นควายไถนาเถอะนะครับ มนุษย์เราเนี่ยนะครับนะ ผมว่าการมีความรู้มีการศึกษาเนี่ยมันก็น่าจะเอาตัวรอดแล้วนะ และการผ่อนชำระเงินนะครับ นะ ที่ตัวเองกู้มาเพื่อเรียนเนี่ยเพื่อจะสร้างอนาคตตัวเองเนี่ยนะทำไม่ได้มึงจะเรียนไปทำไม ใช่ไหม เออแต่เออถ้ามึงเรียนจบแล้วไม่มีปัญญาเอามึงมาทำงานลอกท่อให้กทมชดใช้หนี้เอาไหม ถ้ามึงหางานทำไม่ได้ ใช่ไหมครับไม่งั้นคนก็ไม่มีความกระตือรือร้นนี่ครับ เนี่ยนี่คือนโยบายรัฐบาลที่พยายามสร้างลูกนก ให้คนไม่มีความทะเยอทะยานไม่มีความกระตือรือร้น ประเทศมันจะเจริญได้ไง ผมก็ไม่เข้าใจนะ ว่าไอสัตว์นรกตัวไหนบ้างนะที่ยกมือผ่านกฎหมายตัวนี้นะ คือมึงใช้สมองส่วนไหนคิดวะ นะถ้าเรียนแล้วแม่งไม่มีปัญญาหางานทำไม่มีปัญญาหาเงินมาชำระหนี้นะ มึงอย่าไปเรียนเลยและมนุษย์พวกนี้นะแม่งควรเอาไปทำปุ๋ย ไม่ควรเก็บไว้หรอกครับไม่ควรให้สืบพันธุ์ด้วย เอาเป็นว่าอย่างนี้นะผมออกนโยบายมาโอเคใครเรียนจบแล้วนะ ถ้าไม่มีปัญญาใช้หนี้คืนกยศ นะครับไม่ต้องคืนก็ได้แต่แลกกับการทำหมัน นะครับ ผมว่าแม่งหาเงินมาคืนเลยนะ ใช่ไหม ก็คือว่าเฮ้ย โอเคนะในเมื่อคุณเป็นประชากรคุณภาพต่ำมาก เรียนจบแล้วไม่มีปัญญาหางานทำไม่มีปัญญาชำระหนี้เนี่ย รัฐบาลก็คิดว่า ไม่ให้คุณขยายพันธุ์แล้วกันเพราะเดี๋ยวเผ่าพันธุ์โง่ๆมันจะขยายเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ย ผมเชื่อนะว่าคนแม่งรีบ นะ ใช่ไหมเอาว่าถ้าเรียนจบแล้วหางานทำไม่ได้ ภายในสามปี ยังหางานทำไม่ได้นะ แล้วก็ไม่ยอมผ่อนชำระก็จับทำหมันเลยแล้วก็ยกหนี้ให้เอาไหม จะได้ไม่ต้องขยายเผ่าพันธุ์โง่ต่อไปนะ นะแล้วผมอยากให้จับทำหมันมากเลยพวกที่ออกกฎหมายตัวนี้ออกมาเนี่ย คือมึงนี่แม่งระยำมึงจะกระทืบซ้ำประเทศไปถึงไหนวะ และคนที่เขาเคยผ่อนกันเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงวะเนี่ยคนโอ้โหกูสารักษาวินัยการเงินมา ชำระหนี้มานะ ที่ต่างประเทศอเมริกานะใครเรียนจบ high school แล้วถ้าอยากจะเรียนต่อเนี่ยก็ไปกู้เงินรัฐเรียนนะ <coughs> แต่ต้องเอาผล คะแนนนะครับไปให้เขาดูนะว่าคุณเป็นนักเรียนที่เรียนดีนะ แล้วก็มีมหาลัยรองรับคุณแล้ว มีที่เรียนรับรองแล้วเนี่ย คุณก็มีสิทธิ์กู้ยืมเรียนพอเรียนจบเขาก็ใช้หนี้ ก็ต้องผ่อนในรัฐบาลต่อ ไม่มีหรอกไอ้นโยบายปัญญาอ่อนแบบนี้ ว่าไม่คิดดอกเบี้ยแล้วไม่มีเบี้ยปรับเนี่ย แล้วใครมันจะพยายามกระเสือกกระสนดิ้นรนชำระหนี้ นะ มึงก็แทบจะยกหนี้เขาอยู่แล้วนี่มึงหาเสียงกันแบบ มองตื้นแล้วนะเนี่ย